พระสมเด็จวรรณะดินโป่งเหลือง มวลสารแร่หินรัตนชาติวัดระฆัง ดินโป่งเหลืองเป็นดินประเภทที่มีสีออกเหลืองในตัว เป็นของขลัง นำมาบดเป็นผง ผสมในการสร้างพระ หรือที่เรียกกันว่าดินสอเหลือง มีมวลสารข้าวสารสุก กล้วยสุก ผงวิเศษทั้งห้า ผงเกสร ผงถ่าน แร่หินรัตนชาติ แร่ดอกมะขามหลากหลายสี เม็ดว่าน น้ำว่าน น้ำอ้อยเคี่ยว น้ำยางเคลือบองค์พระ จัดสร้างถวายในพระราชพิธีตามวาระพิเศษ ทางความเชื่อของระบบสุริยะจักรวาลว่าเหล่าดวงดาวทั้งหลาย ทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิต ล้วนถูกสร้างขึ้นมา ดวงดาวทุกดวงนั้นมีอิทธิพลด้วยพลังงานที่ส่งผลต่อสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโลก แม้กระทั่งจิตวิญญาณ ก็ถือได้ว่าเป็นพลังงานชนิดหนึ่ง ในอากาศแสงสีขาวที่เรามองเห็น ประกอบด้วยแสงสีม่วง น้ำเงิน เขียว เหลือง แสด และสีแดงแฝงอยู่ ดังนั้นสิ่งมีชีวิตต่างๆที่อยู่บนองค์พระสมเด็จนี้ ย่อมแฝงคติธรรมตามโหราศาสตร์ไว้ สีแดงคือตัวแทนของพระอาทิตย์ที่ใหญ่ที่สุดของจักรวาล เป็นศูนย์กลางของดวงดาวทุกดวง เป็นแหล่งกำเนิดพลังงานทุกชนิด คือผู้นำ และความมีอำนาจวาสนา สีเหลืองเป็นตัวแทนของดวงจันทร์ เป็นดวงดาวที่อยู่ใกล้โลกมากที่สุด เปรียบดั่งความอ่อนโยน จิตใจดี มีเมตตา สีแดงชมพู เป็นตัวแทนดาวอังคาร ดวงดาวของการต่อสู้ เหล่านักรบ มีความอดทนแข็งแกร่ง กล้าหาญ ฟันฝ่าอุปสรรคได้ทั้งปวง สีเขียว ตัวแทนของดาวพุธ การเจรจาสื่อสาร วาทศิลป์ เฉลียวฉลาด มีสติปัญญา สีส้ม ตัวแทนดาวพฤหัสบดี ดาวแห่งคุณธรรมความดี มีธรรมะ สงบร่มเย็นและมีโชคลาภ สีฟ้าเป็นตัวแทนของดาวศุกร์ ดวงดาวของความรัก มีความสวยงาม ความสุขสบาย ความมั่งคั่งร่ำรวย สีม่วง เป็นตัวแทนของดาวเสาร์ ดาวแห่งความอดทน เอาจริงเอาจัง เด็ดขาด สีทองสีสุดท้ายเป็นตัวแทนของดาวพระเกศ ตามที่ท่านสมเด็จโตนำทองคำมาผสมในองค์พระนั้น มีความหมายถึงพระเกศเป็นดาวนพเคราะห์ ท่านถูกสร้างโดยพระศิวะ ทรงนำพญานาคเก้าตน บดให้เป็นผง แล้วห่อด้วยผ้าสีทอง ปะพรมด้วยน้ำอมฤต แล้วเสกได้เป็นพระเกศ มีพระวรกายเป็นองค์สีทอง ทรงเครื่องประดับด้วยทองคำและแก้วโกเมน ทรงพญานาคเป็นพาหนะ ประจำอยู่ทิศเบื้องกลาง โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ คือปริศนาธรรม ที่ท่านได้ซ่อนไว้ในองค์พระ